สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาบวกจำนวนคละกับจำนวนคละนะคะโดยใช้วิธีที่แตกต่างกันแล้วมาดูกันนะคะว่าคำตอบจะเหมือนกันหรือไม่
อ่ะจะเอาของครูแม็กกี้ก่อนหรือเอาวิธีที่แม่สอนก่อน
เอาของแม่ก่อนเพราะว่าอยู่โอเค
อ่ะ
เริ่มนะคะ
อันนี้เราจะใช้วิธีการดึง
ใช่ดึง
จำนวนเต็มออกไปก่อน
จำนวนเต็มบอกมาก่อนอย่างนี้
อ่ะทำเลยค่ะ
อ่า ที่บายไปด้วยนะคะ ห้าบวกแบบนี้ แล้วก็เอาเศษส่วนแยกออกมาเหมือนกัน แบบนี้ อีกบรรทัดหนึ่งห้าบวกหกได้สิบเอ็ดแล้วก็เศษสิบเอ็ด บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสามที่เราต้องเปลี่ยนส่วนให้กลายเป็นหกโดยการคูณสองทั้งเศษแล้วก็ส่วนเลยนะคะ
อืม อืม
อ่าคูณกับคูณนะ เลขสองคูณสองก็ได้หก แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนหกอีกที่แบบนี้ เราก็จะได้ สิบเอ็ดที่เป็นจำนวนเต็มบวกกับเศษสองส่วนหก บวกกับเศษหนึ่งส่วนหก นี่ส่วนเท่ากันแล้วสามารถบวกกันได้แล้ว
อืม อือฮึ
เดี๋ยวอีกทีนะคะ ก็จะเท่ากับสิบเอ็ด บวกกับ เศษสามส่วนหก แบบนี้
อือฮึ
เท่ากับก็จะกลายเป็นเอามารวมกันได้เลยนะคะ
อืม
สิบเอ็ดเศษสามส่วนหก ยังไม่เป็นเศษส่วนต่ำเลยเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนต่ำกันก่อนนะคะ
อืม
ใช้สามนะคะสามหนึ่งสาม สามสองหก
อืมตอบได้ละ
คำตอบที่ได้คือสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง
อ่ะทีนี้ไปดูวิธีของครูแม็กกี้ส
อ่ะเขียนไว้เขียนไว้อ่า
ิ อ่ะของครูแม็กกี้ก็ต้องได้สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนะ
ใช่
อ่ะโจทย์ลบหายไปแล้วนะ
กลับมาแล้ว
ของครูแม็กกี้เขาจะให้ทำเป็น
ให้ทำแป้งจากจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนทั้งสองจำนวนคละเลย
อ่ะแปลงเลยค่ะ
โอเคค่ะ เช่นจำนวนนี้นะคะแล้วก็ต้องเขียนโจทย์ซ้ำอีกทีไปก่อน หนึ่งส่วนสามบวกกับหกเศษหนึ่งส่วนหก
ภูผาดูพี่ตะวันไว้เดี๋ยวภูผาจะได้ทำบ้าง
แบบนี้ ฮะ ยังมีลบอีกนะยังมีลบอีกนะ
<laughs> ภูผาหาเลย
นี่ ทำเป็นจำนวนคละ เอ้ยทำเป็นเศษเกินวิธีก็คือกลางคูณล่างบวกบนส่วนคงเดิม กลางคูณล่างได้ สิบห้าบวกบนก็คือ ได้สิบหก ส่วนคงเดิมก็คือสาม บวกกับ เหมือนเดิมเลยนะคะหก หก สามสิบหกบวกกับหนึ่งได้สามสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะเอามาบวกกันอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน คูณกับ สองทั้งเศษและส่วนนะคะ แบบนี้
เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
เราก็จะได้ สิบสี่คูณสองได้สามสิบสองนะคะ เศษหกอ่ะบวกกับตัวนี้อีกทีนะคะ เท่ากับ หกสิบเก้า เศษหกอ่าทีนี้เราต้องทำเป็นจำนวนคละอีกทีนะคะ
ได้กี่ครั้ง
หกอะไรเด้อ หกสิบเก้าก็เห็นที่สุดก็คือสิบเอ็ดนะคะหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกเศษสามส่วนหก
อืม
ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกทีนะคะเพราะว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยใช้สามมาเหมือนเดิมค่ะสามหนึ่งสามสามสองหก ได้สิบเอ็ดเศษหนึ่ง
อ่าเท่ากันไหม
ส่วนสองเท่ากันไหม ได้เท่ากันเลยนะคะแค่วิธีแตกต่างกันทุกคนจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ
เฮ้ยแต่มันประมาณเดียวกันเลยนะ
ใช่